หน้า82ข้อ1เสาไม้2ต้นสูง5เมตรและ8เมตร อยู่ห่างกัน4เมตร ถ้าใช้ลำไม้ไผ่ เล็งเสาทั้งสองต้น อยากทราบว่าคนเล็งไม้ต้องอยู่ห่างจากเสาต้นสูงกี่เมตร จึงจะเห็นยอดเสาทั้งสองต้นพอดี เสาไม้สองต้นเนี่ยอยู่ นะสูง5เมตรและ8เมตรอยู่ห่างกัน4เมตร นะครับ พร้อมนะครับเป็นอย่างนี้ครับ วาดรูปเสาครับ พร้อม เสาสองต้นเนี่ยอยู่ห่างกัน4เมตร ข้อนี้นะครับ เห็นยอดเสาทั้งสองพอดีอ๋อแสดงว่ามันอยู่ข้างเดียวกันแป๊บนึงครับ อันนี้ต้องเป็นต้นสูงนะโทษที น้องๆครับข้อนี้นะครับเวลาเราเจอโจทย์ปัญหาเรื่องความคล้ายแน่นอน เราต้องวาดไปวาดมาเสร็จเห็นสามเหลี่ยมสองลูกคล้ายกัน นี่คือเสาต้นสูงครับ แล้วมองลงมา น้องๆครับถ้าเกิดโจทย์ข้อไหนไม่ได้บอกความสูงของผู้สังเกต ให้ถือว่าเป็นแค่จุดนะครับเป็นจุดเนี่ยเป็นจุดอันนี้นะครับเป็นเสาต้นสูง8และ นี่คือเสาต้นที่เตี้ยกว่านะครับ สูง5ต้นหนึ่งสูง8ต้นหนึ่งสูง5เอาใหม่นะครับเสาไม้สองต้นสูง5เมตรและ8เมตรอยู่ห่างกัน4เมตร นี่คือผู้สังเกตครับผู้สังเกตคือคนที่มอง คนที่มองนี่คือคนที่มอง มองเสร็จเห็นอะไรครับยอดเสาทั้งสองมองทีเดียวเห็นสองยอดเลย นะครับถือว่าเสาเนี่ย ตั้งฉากนะครับต้องโยกปึ๊บ และโจทย์ข้อนี้บอกมาว่าน้องโยครับเขาบอกว่าเสาสองต้นเนี่ยห่างกัน4เมตร ใครไม่เข้าใจรูปนี้ ยกมือ อ่านให้ฟังใหม่ฟังเสาไม้สองต้น สูง5เมตรและ8เมตรอยู่ห่างกัน4เมตร ถ้าใช้ลำไม้ไผ่เล็งเสาทั้งสองต้นเขาเอาลำไม้ไผ่มาเล็ง อยากทราบว่าคนเล็งไม้เนี่ย ต้องอยู่ห่างจากเสาต้นสูงก็คือตรงนี้เท่าไหร่ นะครับจึงจะเห็นเสาทั้งสองต้นพอดี พี่แบงค์ขอสมมุตินะครับให้ คนที่สังเกตเนี่ยต้องอยู่ห่างจากเสาต้นสูงเป็นระยะทาง x เมตร น้องๆครับทำไมสามเหลี่ยมสองลูกจึงคล้ายกัน 1มุมนี้ของรูปใหญ่ เท่ากับมุมนี้ของรูปเล็กเพราะเป็นมุมฉากทั้งคู่ 2มุมนี้ของรูปเล็ก กับมุมนี้ของรูปใหญ่เป็นมุมร่วม 3มุมนี้ของรูปเล็กกับมุมนี้ของรูปใหญ่ เท่ากันเพราะคุณสมบัติผลบวกของมุมภายในสามเหลี่ยมเป็น180ถ้าเกิดมุมสองคู่แรกเท่ากันแล้ว มุมคู่สุดท้ายก็ต้องเท่ากัน ทั้งหมดนี้พี่แบงค์สมมุติเนี่ยคือสิ่งที่โจทย์ต้องการคือผู้สังเกตเนี่ยอยู่ห่างจากเสาต้นสูงเนี่ยกี่เมตร พี่แบงค์สมมติให้เป็น x เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็จะกลายเป็น4แค่นี้ก็จะกลายเป็น x ลบ4ความหมายคืออะไร ผู้สังเกต อยู่ห่างจากเสาต้นที่เตี้ยกว่า x ลบ4เมตร ตั้งสมการครับ x คือใหญ่ครับใหญ่ น้องครับ x มีสมในกับด้านไหนฉากชมพู ฉากชมพู สมในกับ x ลบ4ครับ ใหญ่ต่อเล็กครับ เท่ากับใหญ่ครับใหญ่คือ8ครับเล็กคือ5ใหญ่ต่อเล็กเท่ากับใหญ่ต่อเล็ก บนล่างสมในกัน ใหญ่ต่อเล็กเท่าใหญ่ต่อเล็ก คูณไขว้ครับ กลายเป็น5คูณ x เท่ากับ8คูณด้วย x ลบ4แจกแจงเข้าไปครับ กลายเป็น 5x เท่ากับ 8x ลบ32ย้าย 5x ไปทางขวาย้ายลบ32ไปทางซ้ายเป็น32เท่ากับ 8x ลบ 5x 8x ลบ 5x ก็เหลือ 3x ครับ32เท่ากับ 3x x จึงเท่ากับ32หารด้วย3คำตอบข้อนี้จึงตอบว่า x เท่ากับ10เศษ2ส่วน3หมายความว่า ผู้สังเกตนะครับอยู่ห่างจากเสาต้นสูงเนี่ย10เศษ2ส่วน3เมตรครับนี่คือคำตอบ อ่ะจดครับ ข้อ2วิภา ต้องการวัดระยะทางระหว่างต้นมะพร้าว2ต้น ที่ตำแหน่ง A และ B ซึ่งอยู่คนละฝั่งแม่น้ำ เธอจึงเดินไปที่จุด C ซึ่งอยู่ห่างจาก A ไป200 เมตร น้องครับ100 เมตร แล้วไงต่อ เขาบอกว่า แล้ววัดมุม A และมุม C สร้างรูปสามเหลี่ยม DEF ให้คล้ายกับสามเหลี่ยม ABC วัด DE และ DF ได้ 8.6 และ 5 เซนติเมตรตามลำดับวิภาจะวัดระยะระหว่างต้นมะพร้าวได้กี่เมตร วัดรูปประกอบนะครับ ข้อ 2 ตำแหน่ง A ตำแหน่ง B ตรงนี้นะครับ เป็นแม่น้ำ น้องครับ ฝั่งแม่น้ำฝั่งแม่น้ำนี้ฝั่งแม่น้ำ น้องครับ เขาบอกว่าเธอจึงเดินไปที่จุด C ซึ่งอยู่ห่างจาก A 100 เมตร น้องครับไอ้ตรงนี้ครับคือจุด C จุด C ห่างจาก A เนี่ย100 เมตร แล้ววัดมุม A วัดมุมนี้ครับว่ากี่องศา แล้ววัดมุม C ว่ามุมนี้กี่องศานะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็สร้างสามเหลี่ยมรูปเล็ก DEF ขึ้นมา ให้มันตรงนี้มุมเท่ากันนะครับเป็นสามเหลี่ยมคล้าย DEF DEF คล้ายๆกับสามเหลี่ยม ABC D เท่ากับ A E เท่ากับ B และ F เท่ากับ C ปรากฏว่าเขาวัด DE เนี่ยได้ 8.6 และวัด DF ได้5 เซน5 เซน เขาถามว่า วิภาจะวัดระยะระหว่างต้นมะพร้าวสองต้นได้กี่เมตร สมมติให้เป็น x เมตร ตั้งเลยครับใหญ่ ต่อเล็ก ใหญ่ต่อเล็ก เท่ากับใหญ่คือ100 เมตร ต่อเล็กเล็กคือ8ไม่ใช่ครับเล็กคือ5 เมตรเอ้ย5 เซนครับโทษที นี่คือใหญ่ต่อเล็กเท่าใหญ่ต่อเล็ก ย้ายข้างเพื่อหา x นะครับกลายเป็น x เมตรเท่ากับ100 เมตร ส่วน5 เซน คูณด้วย 8.6 เซน ใช้ไม่5ตัดทอน5 1 5 5คูณ20ได้100เซนติเมตรกับเซนติเมตรตัดทอนกัน 8.6 คูณ 20 นะครับ มันจะได้ออกมาเป็น100 72 172มีหน่วยเป็นอะไรครับเมตรนี่คือคำตอบครับ ต้นมะพร้าว2ต้นอยู่ห่างกัน172เมตร 8.6 คูณ 20 ได้172ต่อไปนะครับข้อที่3ลองอ่านโจทย์ดูนะครับ ข้อ3ชายคนหนึ่งยืนอยู่ห่างจากเสาไฟฟ้าที่สูง9เมตรเป็นระยะทาง 10.4 เมตรครับ เขาสังเกตเห็นเงาของตัวเองซึ่งเกิดจากดวงไฟปลายเสานะครับ เงาของเขาเนี่ยทอดยาว 2.6 เมตรครับ จงหาความสูงของชายคนนี้ครับ เริ่ม เสาไฟฟ้าปลายเสามีดวงไฟ เสาไฟฟ้าสูง9เมตรครับ แล้วมีชายคนหนึ่งครับ มีชายคนหนึ่ง นะครับ เงาของเขาเนี่ยทอดนอนอยู่เงาเขานอนอยู่ โดย เสาสูง9เมตร ชายคนนั้นเนี่ยน้องโย่อยู่ห่างจากเสาเนี่ยระยะทาง 10.4 เมตรตรงนี้แล้วครับ เขาสังเกตเห็นเงาของตัวเองครับเงาของเขานะครับทอดยาว 2.6 แบบนี้นะครับ จงหาความสูงของชายผู้นี้ครับ เสากับคนถือว่า ตั้งและยืน เป็นมุมฉากนะครับกับพื้น สมมุติให้ชายผู้นั้นสูง x เมตร น้องครับ เล็กคือ x ต่อใหญ่ใหญ่คือ9เท่ากับเล็ก เล็กต่อใหญ่เท่ากับเล็กต่อใหญ่ ใหญ่นี้ไม่ใช่ 10.4 นะ 10.4 ไม่ได้ของลูกใหญ่ต้องเอา 10.4 บวก 2.6 ได้ 13 เล็กต่อใหญ่เท่ากับเล็กต่อใหญ่ ทำไมสามเหลี่ยมสองรูปจึงคล้ายกันครับ1เป็นมุมฉากครับ2เป็นมุมร่วมครับ3ผลบวกของมุมภายในสามเหลี่ยมเป็น180 13ถึง13 13คูณ2ได้26 x เท่ากับ 0.2 คูณ 9 ได้ 1.8 เมตร 1.8 เมตร หรือ 180 เซนติเมตรนั่นเองครับความสูงของชายผู้นั้น ต่อไปข้อ 4 ครับเด็กๆหน้าที่83ครับ ข้อ 4 สมบัติเงยหน้าขึ้นไปบนท้องฟ้าครับ มองเห็นบอลลูนอยู่ตรงแนวเดียวกับยอดไม้พอดี ถ้าสมบัติสูง 1.6 เมตรดังรูปอยู่ห่างจากต้นไม้ 2 เมตร และต้นไม้สูง 4.6 เมตร ถ้าระยะระหว่างสมบัติกับแนวดิ่งของบอลลูนห่างกัน100 เมตร บอลลูนจะอยู่สูงจากพื้นดินกี่เมตร น้องครับ ตรงนี้เนี่ยเป็น2ใช่ไหมน้อง น้องช่วยเขียนว่าตรงนี้เป็น2ด้วยอ่ะ ตรงนี้มัน 1.6 แล้วครับน้อง เนื่องจากเขาบอกว่าต้นไม้ สูง 4.6 น้องเขาเลยเอา 4.6 ลบ 1.6 ตรงนี้จึงเหลือ3น้อง ตรงนี้เหลือ3น้องครับ ไอ้ตรงนี้มันเป็น100ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งหมดนี้ก็จะเป็น100อ่ะ น้องก็ต้องหาก่อนว่า แนวของบอลลูนกับระดับสายตาของสมบัติเนี่ย ห่างกันเท่าไหร่ แต่พอน้องรู้แล้วนะครับว่า แนวของบอลลูนกับสายตาของสมบัติเนี่ยห่างกันเท่าไหร่น้องก็เอาไอ้ x ที่ได้เนี่ยไปบวก 1.6 มันจะได้คำตอบที่โจทย์ต้องการ วาดรูปไป สามเหลี่ยมสองรูปนี้คล้ายกันอันนี้มุมฉากอันนี้มุมฉากมีมุมร่วม เริ่มใหญ่คือ x ต่อเล็กคือ3ใหญ่คือเล็กเอ้ยไม่ใช่ใหญ่คือเล็กอ่ะใหญ่คือ x ต่อเล็กคือ3เท่ากับใหญ่คือ100ต่อเล็กคือ2 น้องก็จะเห็นว่า x ของเราก็จะเท่ากับ2 1 2 2คูณ50 x ของเราได้150 x ของเราได้150เมตรคำตอบข้อนี้จึงตอบว่าบอลลูน สูงจากพื้นดิน สูงจากพื้นดิน เอา150นะครับ ไปบวกกับ 1.6 เมตรคำตอบคือ 151.6 เมตร ตอบ 151.6 เมตรครับ ข้อ 5 ปึ๊บ จากรูปนะครับสามเหลี่ยม ABC มีมุม A กลาง 90 องศา ลากส่วนของเส้นตรง XY ไปตั้งฉากกับส่วนของเส้นตรง BC ที่จุด Y AC ยาว 10 เซน โจทย์บอกว่า AX ยาว 11 เซน BX ยาว 13 เซนจงหา XY น้องๆครับทำไมสามเหลี่ยมสองรูปคือรูปเล็กกับรูปใหญ่จึงคล้ายกันครับ 1. มุม y กับมุม A เป็นมุมฉากทั้งคู่ 2. มุม B ของรูปเล็ก กับมุม B ของรูปใหญ่เป็นมุมร่วมครับ 3. มุม x นะครับของรูปเล็กกับมุม C ของรูปใหญ่เท่ากันเพราะคุณสมบัติผลบวกของมุมไปสามเหลี่ยมเป็น180เมื่อวานใครซื้อปลาทองเสร็จมาวางไว้หน้าห้องพี่นะครับ น้องช่วยเอาปลาทองน้องคืนด้วยนะครับอยู่หน้าห้องนะครับ ไม่รู้ใครซื้อปลาทองแล้วมาตั้งไว้หน้าห้องนะครับ ถ้าเพื่อนใครเรียนรอบเย็นเสร็จซื้อปลาทองมาเอาปลาทองกลับไปด้วยนะครับ เพราะปลาทองทำท่าน่าจะตายเร็วนะครับ อ้าวพร้อมนะครับ สงสารแต่แม่ปลาทอง อาศัยอยู่ในฝั่งคงคา8 11 บวก 13ได้24ครับ เราจะเล่นอะไรที่แปลกๆครับ เริ่ม โจทย์ข้อนี้ถาม x y ครับ x y สมในกับอะไรครับ x y ของรูปเล็กสมในกับ CA ของรูปใหญ่ คู่ที่1ครับคู่ที่2ครับฉากแดงครับ YB ของรูปเล็กสมในกับ AB ของรูปใหญ่ คู่ที่3ครับน้ำเงินแดงครับ XB ของรูปเล็กสมในกับ CB ของรูปใหญ่ เริ่มครับ XY เล็ก ต่อ AC XY ต่อ CA นี่คือเล็กต่อใหญ่เท่ากับเล็กคือ13หรือ XB นั่นเอง ต่อ CB ตอนนี้ CB เรายังไม่รู้แต่หาได้ นี่นะจากทฤษฎีบทพีทาโกรัสไง จำได้ไหม CB กำลังสองจะเท่ากับ10กำลังสองบวก24กำลังสอง ซึ่งตอนสอนเรื่องพื้นที่ผิวปริมาตรที่แบงค์เน้นย้ำอัตราส่วนพีทาโกรัสที่เจอบ่อยแล้ว10กับ24เนี่ยน้องใช้แม่2ตัดเป็น5ต่อ12แสดงว่าน้องเจอ5 12 13ขยาย2เท่า5 2 10 12 2 24 13 2 26น้องจะรู้ว่าไอ้ตรงนี้ยาว26รู้จากทฤษฎีบทพีทาโกรัส น้องๆครับ x y เป็นสิ่งที่โจทย์ต้องการ ต่อ CA CA คือ10เท่ากับ XB XB คือ13ต่อ CB เพิ่งหาได้ตะกี้คือ26นะครับเราก็จะหา x y ได้ ใช้แม่13ครับปึ๊บ ได้เศษหน่วย2คูณ10ได้อะไรครับ5คำตอบข้อนี้ตอบ x y เท่ากับ5มีหน่วยเป็นอะไรครับ5เซนติเมตร พรุ่งนี้เรามาดูเรื่องพาราโบลานะครับ